สวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Bleach Brave Souls เจ้าเดิมเจ้าเก่ากันนะครับผมก็หายไปนานเลยนะครับกับเกม Bleach Brave Souls นะครับ ซึ่งผมไม่ได้ลงคลิปตั้งแต่เอ่อตู้กาชาแบบนานมากเลยนะครับ ตั้งแต่ครบรอบอะนะครับ เออ ตั้งแต่เอ่อหลังครบรอบนี่ผมก็ไม่ได้ลงเลยนะครับ ช่วงเอ่ออะไรนะ เออฮิฮิราโกะแล้วก็พวกหน่วยศูนย์แล้วก็พวกพันปีรูเคีย แต่ผมไปแอบเปิดตู้ของเอ่อใครวะ ตู้ของ G Cell อยู่นะครับ เพราะว่าผมอยากได้ G Cell ตอนนั้น เออ แต่ตู้ของ Super Star นี่ผมไม่ได้เปิดนะครับ ก็หายไป เออสี่ห้าตู้กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเกม Bleach Brave Souls สำหรับตู้พันปีนะครับ เออ วันนี้เราเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่เราจะไม่พลาดสำหรับตู้ปีใหม่นะ เป็นตู้ของแอดคิน ichigo แล้วก็เออเซนจูมารุนะครับ อืม แต่ก่อนเราจะไปเริ่มตู้เซนจูมารุนะครับ ไป กดตู้ฟรีก่อนแล้วกันนะครับ เจิมโชค เจิมโชคในปีใหม่นะครับ ปกตินี่เราจะเจอก่อนสิ้นปีนะครับ แต่อันนี้เราเจอปีใหม่เพราะว่าเมื่อวานผม
まずは簡単に自己紹介しとくぞ。俺はろっかい生の久木だ。
เออมีแล้วอ่ะ ชูเฮอ่ะ ว่าเสียงมันไม่คุ้นอ่ะ ปกติผมไม่ค่อยได้ฟัง เออไม่ค่อยได้เปิดเสียงเกมญี่ปุ่นเล่นนะครับ ก็เลยแบบอาจจะไม่คุ้นเสียงตัวละครเท่าไหร่นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมแปลกใจคือตู้เนี่ยมันมีไอ้โกะแดงกับไว้ไว้ส้มอะมาด้วยนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบ อยากได้อยากได้ไว้มากเลยอ่ะ ผมยังไม่หลุดไว้มาเลยนะครับ เออ ปกติเราจะเจอกันช่วงท้ายปีเอ่อวันที่สามสิบเอ็ดก่อนปีใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเมื่อวานผมไม่ว่างนะครับอ่ะเลือกไว้ไปก่อนคนแรกเลย แล้วก็ เออลิลูกะผมไม่ค่อยอยากจะเลือกนะครับลิลูกะซัมเมอร์อ่ะ เพราะว่า <coughs> เดี๋ยวมันจะต้องไปอยู่หลังตู้เอ่อซัมเมอร์ซัมเมอร์ก่อนฉลองครบรอบอะนะครับ เออ ผมก็เลยไม่เลือกดีกว่า ไอ้ตัวนี้ผมยังไม่มีเหรอ เออมีตำแหน่งว่างปะผมอยากจะยัดอันนี้เข้าไปมากเลย อ่ะ เอาอุนคีออกแล้วก็เอารานิวคุร่างฮาโลวีนเข้า มาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็จะมีตัวของไว้ เอ่อ ซุยฟง กริมจอ เอ่อ ฮิราโกะ ไอ้น้องนี่ผมจำชื่อไม่ได้อะแล้วก็มีรันนิวคุ เอ่อ ริลูกะ ichigo ฮาริเบลคริสต์มาสเก่า แล้วก็รันนิวคุ เอ่อ ฮาโลวีนเก่านะครับ มา หนึ่งครั้งเท่านั้น ขอไว้ได้ไหมขี้เกียจปั้นไว้อะ
あやかしちゃうわ、まやかしや。
ไอฮิราโกะอะ อ๋อ ก็โอเคนะครับโอ้ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดฮิราโกะเหมือนมันทำอะไรสักอย่างได้นี่แหละนะครับเออ มานะครับเรามาต่อกันที่ตู้ไฮไลท์ของเรากันดีกว่านะครับซึ่งตู้เนี้ยผม ไม่ค่อยมั่นใจเลยนะว่าหลังตู้ผมมีใครบ้างอะแต่ว่าที่แน่ๆคือผมอยากได้ ichigo กับตัวของ Senjumaru นะครับไอ Senjumaru มันจะมีอะไรสักอย่างที่มันพิเศษอะมันจะเป็นไอต้านสถานะอะไรสักอย่างไอไม่ใช่ไอสี่สถานะเออนะครับผมผมผมอยากได้ Senjumaru เพราะส่วนตัวอวย อวยด้วยนะครับอืมเนี่ยเนี่ยมันจะมีตรงนี้ด้วยนะครับเออซึ่งเป็นอะไรที่ผมรู้สึกน่าสนใจแล้วก็ถ้าไม่ตายอ่ะเป็นตอนกลางบังไคอ่ะอย่างในอนิเมะเลยนะเอ่อตู้นี้นี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โทชิโร่ยังไม่มีไอเซนนี่ผมไม่มั่นใจแต่น่าจะยังไม่มีนะถ้ามันเป็นเอ่อไอเซนใหม่อ่ะยัง ถ้าเป็นไอเซนใหม่ยังไม่มีแต่ไอแกมมี่แบมเบียสตา เอ่อ Orihime Orihime นี่ปลดเต็มแล้วนะครับ ที่เหลือมีหมดแล้วนะครับเออ เรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้ใครแต่ผมจริงๆผมอยากไปทดลองก่อนนะไป ช่างเถอะนะครับ เปิดเปิดหลังปีใหม่มันเป็นอย่างนี้นี่เองมันลุ้นว่ะเฮีย ผมขออยากผมอยากได้เซนจูมารุมากเลยนะ
どんな絶望的な大怪我でも全
แต่ ichigo อ่ะผมยังไม่ไปดูเลยว่าแบบมันทำอะไรได้อ่ะ เดี๋ยวเปิดสักห้า step แล้วเดี๋ยวเราไปเออทดลองตัวของแอดคินอันเนี้ยลุงแน่นอนนะครับเสียงอ่ะ
雑魚に握らす刀はねえ。
ไม่ใช่ นี่ไม่ยะ ถ้าเป็นแก๊ง ถ้าผมจะไม่ผิดไอ้แก๊งเอ่อแก๊งหน่วยศูนย์ร่างเก่าอ่ะที่มาตอนแรกเลยอ่ะที่เป็นที่ทำดาวแดงได้อ่ะ เหมือนผมจะมีครบหมดแล้วนะครับเออ อันนี้ลุงอีกละ
雑魚に握らす刀はねえ。
โอ้ เล่นตลกอะไรวะ นี่มายาสองตัวแล้วนะ เปิดมาก็โดนเล่นเลยเหรอ อันนี้ลุงอ่ะ เอา เสียงไม่รู้ว่าผมได้ยินเสียงมันอ่ะเสียงถ้าเป็นเสียงลุงมันจะแปลกๆอ่ะ
俺のシュリフトは D。
แอดคิน
力の名はザ・デス・ディーリング。
หอ
私の爆撃は
ใครวะหลุดปะอ๋อกูลืมแบมเบียสได้ไงวะระเบิดอะ
防げないのよ。
เออแต่แอดคินนี่ดีไหมวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออมันยังไม่ปลดสุดอะ แต่เหมือนเป็นอะไรอะสร้างสถานะผิดปกติเหรอ พิษเหรออ๋ออ๋อไอปริมาณมรณะนั่นนะ มา step ที่ห้ากันนะครับ step การันตีนะครับ ขอ Senjumaru ได้ไหม ichigo ไม่ต้องอะไรก็ได้ ผมอยากได้สักสองตัว
さよなら。世界でただ一人、
เออ
私を喜ばせた人よ。
เออผมนึกตะกี้ตะกี้ตะกี้ผมนึกไม่ออกจริงๆว่ะ ป้านี่ผมน่าจะปลดสี่ปลดห้าแล้วมั้งตัวเนี้ย มาครับ เราไปทดลอง เออเอาแอดคิน เอ้ย เอา ichigo นี่แหละนะครับ เออ เพราะแอดคินเราได้มาแล้วไง ไว้ตัวสุดท้ายก็ได้ แต่ผมก็ไม่นึกว่าจะเป็น ichigo ร่างนี้มานะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิด เออผมลืมวิธีบังคับไปเลยอะ ไอ้ข้างล่างนี่คืออะไรอะ ถ้าเรากดท่าไม่ตายก่อนอะ แต่ผมชอบท่าไม่ตายนะ มันดูขลังดีอะ มา skill อี เอ็กซ์ นี่ทำอะไรได้อะ ถ้ากด อี เอ็กซ์ ไปมันก็ไม่ได้มีผลกับ การใช้ท่าไม่ตายใช่ไหม เอ้ย อันนี้ อันนี้ผมสารภาพเลยนะว่าผมยังไม่ได้อ่านอะไรสักอย่างเลยอะ แต่ส่วนตัวคือผมอยากได้ Senjumaru นะครับ เออ ไป test Senjumaru กัน แต่ผมชอบฉากหลังของ
心せよ。
Senjumaru มากเลยนะ ไอ้บังไคมันอะ
いてつく骨。
เออ
十塚の腹渡。
โห
鋼の鎧。
แล้วถ้าเกิดเป็น อี เอ็กซ์ อะ
とく見やれ。挽回。射立つからがらしがらみの辻。
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยขนลุกเลยอ่ะ ไอ้บางใครอย่างสวยอ่ะ ไอ้คินนี้ต้องลองอยู่วะ ไปไปไปเอาลองลองลองให้มันจบไปเลยนะครับ เราจะได้แบบเปิดทีเดียวอีกห้า step รวดเลย เออแอดคินใช่ไหม แล้วก็ทำให้ศัตรูติดพิษ อันนี้คือ buff ตัวเองเหรอ อ๋อ boost อ๋อ
きつい。
แอดคินมันเน้นเล่นสถานะผิดปกติมากกว่ามั้ง
俺を舐めてかかるのは致命的なんだぜ。
แอดคินผมเฉยๆอะ ส่วนใหญ่ผมจะชอบตัวแบบ พี วี อี มากกว่านะครับ เออ ตัวอะไรไว้ใช้ฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย มันมันสะดวกกว่า นะครับ step หกกัน เอ๊ะ ไม่มั้ง จะบอกว่าเสียงมัน มันจะลุ้งมันว่าไม่ลุ้งอ่ะ สเต็ปเจ็ดนะครับ อันเนี้ย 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 เอา ปฏิเสธ ไอ้ โอ้ สเต็ปแปดนะครับ จริงๆเห็นเพชรผมน้อยแค่นี้จริงๆผม เออ กูว่าแล้วบินมาสามตัวอย่างนี้แม่ง
私と隊長に任せておきなさい。
อ๋อ ถึงผมจะอวยรันงิคุแค่ไหนนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ยังไม่ต้องการ สเต็ปที่เก้า หรือว่ามันเป็น อันเนี้ย ผมรู้สึกว่าลุงแน่นอนอะ เออ ผมอยากให้ไม่ไอเซนหรือไม่ก็พี่สกิชิมะช่วยมาเลย
見ろ。そして恐怖しろ。
อ๋อ เออลูเคีย
これが本当の袖の白雪だ。
อ๋อ เฮ้ยละหอเลยเหี่ยใจเลยอ่ะ นี่ถ้าสมมุติ เอ่อ สิ้นเดือนมกรามันเป็นพันปีขึ้นมานี่ผมก็ยุ่งนะ ไปนะครับ สเต็ปสิบนะ เรามาดูกันว่าจะใคร จะสามตัวหน้าตู้หรือไอหลังตู้มันออก สองตัวได้ปะ
雑魚に握らす刀はねえ。
โอ้ จบจบ ไอ้เหี้ยสรุปแล้วแอดคินตัวเดียว อะโดเอ้ย อุตส่าห์หายไปหลายตู้เลยอ่ะ เราไปดูอะไรที่เราได้มากันดีไหมครับ เอ่อ ได้แอดคินมาหนึ่ง รันยูคุหนึ่ง ชูเฮส เอ้ย ชูเฮ เอ่อ ชูเฮนี่ผมตะกี้หลุดมาหนึ่ง เอ่อ แบมเบียต้าหนึ่ง เอ่อ นิมิยะสาม ลูเคียหนึ่ง แล้วก็ป้าหนึ่งนะครับ อืม ไอ้เหี้ยแย่ บอกเลยแย่มากเลยแบบ ไอ้เหี้ยหน้า หน้าตู้ว้าวจริงอะ แต่หลังตู้ถ้าแบบใครเปิดครบหมดแล้วมันก็หมดสนุกอะ โอ้ยไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ริมรถบีดนานมากเลยอะ แต่อย่างตอนตู้เนี้ย ไอ้ตู้จีเซลอะ ผมก็ไม่ใช่ได้อะไรเลยนะเนี่ย ไอ้จีเซลก็ไม่ได้ แบมเบียต้าร่างซอมบี้ก็ไม่ได้ ไอ้น้อง เอ่อ อารันคานี่ก็ไม่ได้อะ แบบหมดเลยอะ หมด หมดตัว หมดทุกอย่าง ไปประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม Bleach Brave Souls ไว้เรามาเจอกันใหม่ในตู้กาชาหน้านะครับเออเดี๋ยวหลังจากนี้ผมน่าจะต้องดูก่อนนะว่าตัวละครมันมันเป็นใครอ่ะเออนะมันถึงจะน่าเปิด แต่แต่ตู้หน้านี่ผมเดาไม่ได้เลยอ่ะถ้าจะบอกเป็นโยรุอิจินี่ก็โคตรขายเลยนะ แต่ถ้าเป็น แต่ผมยังไม่ แต่ผมยังไม่ได้ดูอนิเมะอ่ะผมเลยยังไม่รู้ว่า ตัวถัดไปมันจะเป็นใครอ่ะเออต้องต้องไปดูในกลุ่มที่เขาเดาๆกันไว้อ่ะนะครับเออ ไปสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปของกาชา Bleach Brave Souls กันนะครับว่าจะเป็นตัวละครอะไรหรือเป็นตัวละครที่น่าสนใจไหมนะครับเออหลังจากนี้ผมก็คงกลับมา เออเขาเรียกไงเปิดกาชา Bleach ตามปกติแล้วนะครับหลังจากที่เออเว้นช่วงไปนานมากเลยนะครับหลังจากเออครบรอบไปนะครับเออ ไป ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมใครเปิดได้กี่ roll หรือได้ roll ที่เท่าไหร่หรือ step ที่เท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า ทุกคนกันด้วยนะครับ สำหรับปีนี้หวังว่าจะเป็น กาชาที่ดีนะครับ ไป ขอบคุณนะครับที่รับชมแล้วไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายครับผม โฮ่